เฮียเราเอาไหนใช้ล่ะ
กูไม่ขายแล้วไอ้เหี้ยเป็นปมไว้กูแล้ว
เรียกทนายมาเรียกทนายมาแต่ถ้าน่าจะฟัง
กูไปฉี่แป๊บนึงนะฝากด้วย
ได้ได้
มาครับมาเดี๋ยวพี่แจง MK ให้ฟังครับ คือตอนนี้ LK ส่งเรื่อง story เข้ามาครับ ซึ่งเป็นคลิปผ่านมือถือ เกี่ยวกับเหตุการณ์ตรงเลเบลนะครับ เหตุการณ์นั้นมีลูน่ากับไมค์
พี่
อ่ะทีนี้พอยหลักในการเรียกมาคุยครับ คือ ไอ้ <coughs> ไมค์กด shouting ตะโกนในเลเบลครับ พูดถึง ลาบอาหาร แต่ประโยคหรือการใช้ประโยคอ่ะ พี่ว่ามันไม่ค่อยเป็นการพูดถึงอาหารเท่าไหร่อ่ะ
คำว่า
ชอบเสียงเบาครับพี่
เดี๋ยวหนึ่งอ่ะได้ชัดยังมาละ
ชัดแล้วพี่ชัดแล้ว
อ่ะ
มาละ
เหมือนว่าเหตุการณ์มันไม่ได้พูดถึงอาหารเท่าไหร่อะครับ
พูดถึงอาหารนะพี่ก๊อฟเพราะผมผมผมก็เป็นคนคิดนะ หลังจากเหตุการณ์ที่มันพูดอะเพราะว่าคนที่มันพูดก็คือที่ผมก็อยู่งั้นนะครับ
ไม่อยู่ครับ มึงไม่อยู่
อยู่อยู่ครับพี่ทรงผมสีเขียวนี่แหละแต่ว่าแค่เปลี่ยนอีกทรงนะ
ไม่
ลองดูดีๆพี่
คือในคืออันนี้
ไม่อยู่ครับ
คลิปก่อนนะครับในคลิปเนี่ยพี่เล่าเหตุการณ์ในคลิปให้ฟังก่อน
มึงไม่อยู่
ในคลิปเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ที่มายได้ข้าวจากลูน่า มายไปขอข้าวจากลูน่าเสร็จใช่ไหมเสร็จแล้วมายบอกได้กินลาบแล้วเว้ยวันนี้อยากแกกลาบหรือสักอย่าง feel นี้ เสร็จแล้วกระโดดแล้วก็ผ่านไปสักหลังจากกินข้าวเสร็จอ่ะ ก็พูดอีกว่ากดวอลขึ้นมากด shouting นะย้ำว่ากด shouting กด shouting เสร็จพูดในวอลว่าเอ้ยใครมีข้าววะอยากกินลาบว่ะเฮ้ยอดัมกูอยู่ในล่างเอาลาบมาดิ มึงไม่อยู่นะครับอดัม
ก็ก็ผมอยู่ไงพี่ก็ก็มันหมายถึงผมไงก็ผมได้เอามาให้หลังจากเหตุการณ์ผม
อยู่คือเอาง่ายจนจบคลิปมึงยังไม่เอามาให้เลย ง่ายเลยละ
พี่มานะมานะ
มานะพี่
มามึงก็ฟังก่อนสิในคลิปอะในคลิปมันประมาณสองถึงสามนาที ซึ่งสองสามนาทีนั้นอะมึงอะพูดไม่หยุด
พูดไม่หยุด
อยู่ในเหตุการณ์ณตรงนั้นนะณตรงเหตุการณ์ที่ถ่ายคลิปมาไม่ได้อยู่ย้ำคำเดิม
แต่ผมเอามาส่งไงพี่ก๊อฟเข้าใจไหม
ใช่
ก็อันนี้กูไม่รู้ไงครับว่ามาส่งหรือไม่ส่งแต่นะเหตุการณ์หนึ่งถึงสองสามนาทีนั้นอ่ะไม่มีไอ้อดัมอยู่แน่นอน ถ้ามึงบอกว่าอยู่เอาหลักฐานมาแย้ง พี่มีช่วงเวลาชัดเจนในคลิปวิดีโอครับ ทีนี้คำถามมาพี่ขอตั้งคำถามก่อน กินข้าวขอข้าวคนต้องชด shouting ด้วยเหรอนี่คือหนึ่ง
อดัม
ในกรณี
อดัมบีดีเอสอดัมอดัม
มึงเพิ่งได้ข้าวจากลูน่าไปเสร็จแล้วมึงขอข้าวอีกซึ่งตรงนั้นมันมีร้านค้าอยู่บริเวณนั้นด้วยนั่นนี่คือข้อที่สองการพูดคุยกับคนในแก๊งไม่จำเป็นต้องเปิด shouting ให้คนรับรู้นะครับนี่ข้อที่สามตอบคำถาม
ลืมปรับไงพี่กอฟ
อาจจะลืมปรับ
คำว่าลืมมันไม่มีอยู่ในการซื้อ story อยู่แล้วครับ
อ่าเข้าเข้าใจพี่แต่ว่าสุดสุดท้ายเอ่อต่อต่อให้มันลืมปรับไปแล้ว
ต่อต่อ
LK มามาได้ยินใช่ไหมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้พี่ในเมื่อไม่ไม่งี้ใครก็รับได้
เดี๋ยวพี่พูดก่อนนะดำคือรัวกิฟลาบให้น้องไปใช่ไหมน้องอ่ะขอสองอันแต่รัวมีอันเดียวรัวก็เลยให้น้องไปอันเดียว
เขาอาจจะเอาไปเล่นร้านไปฟาร์มต่อก็ได้ไงพี่กอฟ
แล้วผมขอเป็นแพ็คนะแพ็คลาบนะ
ใช่พี่
ผมขอแพ็คลาบนะที่ผมกดวอลคุย
ถ้าคือเรื่องจากเรื่องนี้ผมมองว่ามันแปลกๆไปหรือเปล่าพี่กอฟ
นั่น yes แม่ผมมองมันแปลก
ๆคำถามที่ง่ายๆเลยครับ
แปลก
การที่ขอข้าวคนเนี่ยเพิ่งได้ข้าวจากลูน่าใช่ไหมเสร็จแล้วมึงบอกว่าลืมอันนี้อันนี้อันนี้คุยเขาว่าลืมก่อนนะลืม
ครับ
ลืมในการปรับวงปากตัวเองว่าไม่ให้ไม่ให้ตะโกนเสียงดังก็ตามทีคำถามเนี่ยไอ้คำว่าลาบกูอยากแหลกลาบวันนี้กูได้ลาบได้แดกลาบแล้วลาบเพิ่มเลยอยากกินลาบนี่คือประโยคการขอข้าวคนเหรอครับ
ไม่ขอกับน้องครับ
ยังไงพี่
ขอน้องผมไหม
ตอนที่มึงตะโกนไม่มีกดวอนะครับ
ก็คุยอาจจะคุยกันในแก๊งกันพี่ตรงนั้นก็คุยพี่รู้
ไม่มีครับยืนอยู่คนเดียวครับ
อุ้ย
พี่ไมค์มีปะ
ลูน่าไม่อยู่นะครับลูน่าเดินไปเดินมานะไอ้มาอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวนะครับ
ไหนครับพี่มีมีหลักฐานไหมครับพี่
ผมยืนอยู่
ไอ้ดามึงเงียบดิมึงอยู่ในการมึงเงียบดิ
ดูหลักฐานไงพี่กอฟครับคุยกับสภาครับพี่
ไอ้เหี้ย
ลื่นเลยเฮีย
โอเคไม่หนึ่งนะครับไม่เอาขอเคลียร์ก่อนเอาไม้กูตอบมึงไม่กดวอนะอันนี้พูดจริงพี่ไม่ได้แกล้งไม่กดวอมึงไม่ได้มีอะไร
รั่วจัดเลยเหี้ย
อาดามกูขอข้าวหน่อยนี่อยู่ในเบลล่างนี่คือช็อตเดียวที่มึงพูดในวอช็อตอื่นมึงตะโกนลั่นลั่นเลยโดยที่มึงไม่กดวอด้วยซ้ำ
นักเจรจาแห่ง FiveM คนต่อไป
ผมใช่ไหมพี่ผมพูดใช่ไหม
ใช่ครับ
นักเจรจาแห่ง FiveM คนต่อไป
ผมได้กินลาบครับ
ผมดีใจได้กินลาบ
ใช่ครับดีใจครับ
ผมดีใจได้กินลาบก็
มีวอพูดนะที่ผมขอลาบอีก
เฮ้ยอันนี้อันนี้พี่อันนี้อันนี้ตรงกับพี่ครับพี่ก็บอกแล้วว่ามึงกดขอลาบจริงแต่มันขอหลังจากที่มึงตะโกนลั่นเดเบลแล้วว่ามึงได้กินลาบมึงดีใจมากเหมือนชาตินี้มึงไม่แดกลาบมาก่อนเลยแปลกกับพฤติกรรมเหล่านี้ซึ่งพฤติกรรมพฤติกรรมเนี้ยพี่เพิ่งเตือนไปก่อนเมื่อวานเองครับว่า
พี่กอฟไม่งหาไอ้เหี้ย
การที่มีส่อเสียดหรือใกล้เคียงคำว่าแซะ
พี่กอฟไม่งหาอย่าง
อันนี้อันนี้จริงอยู่ว่าขอข้าวแต่ในมุมมองของพี่มันก็คือว่าแซะนะ
ชาตินี้ไม่เคยได้กินลาบมาก่อน
คือลาบนี่มันสื่อไปทางเขาเหรอครับผมไม่รู้นะผมพูด
เนินจะมาโยนบอกว่าให้กู
ข้าวผมก็ดีใจแค่นั้นนะครับผมไม่ได้คิดอะไรครับ
มึงดีใจสามนาทีเลยไหมดีใจมึงดีใจนานเนาะได้แต่ข้าวทีนึงอ่ะ
กูมีรอยยิ้มเลยเหี้ยกวมงอมอยู่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่หาจัด
ฟังอยู่มึงถ้ามึงถ้ามึงคิดว่ามึงมีเหตุผลมากพอที่ว่าเอ้ยผมไม่นั่นจริงไว้พี่กูปล่อยผ่านได้เพราะว่าพฤติกรรมที่ที่กูดูแล้วมันไม่พฤติกรรมคนทั่วไปเว้ยคนทั่วไปสมมติกูหิวข้าวใช่ไหมกูเดินไปเอ้ยมาพี่ขอข้าวจานดิกินข้าวเสร็จกูก็เดินออกไปแล้ว
โหลดลบให้หน่อยดิ
แต่ที่นี่มึงได้ข้าวเสร็จมึงตะโกนเลยได้กินลาบเลยเว้ยไอ้เหี้ยอยากแดกลาบว่ะนู่นนั่นนี่มันไม่ใช่พฤติกรรมคนปกติ โลกสวย
เอ้ยพี่ครับถ้า
ครับ
ถ้าสมมติว่าผมเดินมีกินอยู่ที่ไหนมีคนอยู่อย่างนี้เขาอย่างนี้ได้หมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย ถ้าผมพูดว่าดีใจกินลาบอะไรของผมเนี่ย
พี่
ไม่มันมันเป็นพฤติกรรมที่คนเขาไม่ทำกันอยู่แล้วครับโดย
คือมึงกด shouting ด้วยไหมมึงมึงกูอ่ะกูลองหมดแล้วนะระยะนะ shouting ลองได้นะ ลองหมดแล้วมันไม่ใช่ระยะ ถ้า ถ้าสมมติว่ากูยืนอยู่กับมึงเงี้ย
ครับพี่
แล้วกูกด whisper นะ และไอ้ที่ LK เดินเข้ามาใกล้ๆแล้วมาฟังแล้วมาอัดคลิปแล้วมาส่งกูไม่ให้นะเนี่ยเพราะว่ากูยืนคุยกูยืนคุยกับส่วนตัวเองมาเข้ามาฟังเอง แต่เนี้ยมึงกด shouting นะเว้ยมึงเปิด shouting มึงมึงตะโกนลั่นเลเบลเลยนะ
เรื่องอย่างมึนไอ้เหี้ยดีใจได้กินลาบ
พี่
อ้าวก็นี่ไงก็บอกแล้วฮะมึงดีใจแปลกไปหน่อยอ่ะมันมันมันไม่สมเหตุสมผลเว้ย
ผมดีใจ
พี่คนกินข้าวพี่ผมดีใจเนี่ยผมผิดไหมนี่
กินข้าวดีใจ
แต่แต่พฤติกรรมโดยรวมมันผิดนะตรงนั้น
ไม่พี่ครับแล้วคือผม ถ้าสมมติมีแก๊งอื่นนี้ผมก็โดนหมดเลยดิทั้งเนี้ย
ไปทางไหนดีทางตันหมดเลย
ถ้าผมกินข้าวผมดีใจเงี้ย
ตันหมดเลยทางไหน
โดนเป็นเรื่องเป็นราวหมดเลยดิทั้งเนี้ยอย่างนี้ก็ซื้อเรื่องกันเพราะลาบได้พี่ทั้งนั้น
นั่นแน่
เอาแบบนี้แบบนี้นี่แบบนี้แบบนี้ ถ้ามึงคิดว่าสิ่งที่กูพูดอ่ะสามารถซื้อ story ได้กูบอกได้ มึงก็ไปหาทำให้เหตุการณ์คล้ายอย่างนี้ให้ได้ เหตุการณ์คล้ายอย่างนี้คือหนึ่งเมื่อวานมีการเตือนแล้วว่าถ้ามึงไม่อยากมี story กันว่าหลีกเลี่ยงการแซะการกระทบกระทั่งกับ LK ด้วยไม่ว่าทางไหนก็ตามที เพราะว่ามึงมีการลั่นไปหนึ่งทีเมื่อวานกูบอกแล้วว่าลั่นไม่ว่ากัน แต่ถ้าลั่นบ่อยๆด้วยวิธีอะไรก็ตามทีกูใช้เล่นแล้ว ถูกไหมครับ เมื่อวานมีการพูดถึงไหม
ถูกครับโอเครับทราบด้วยครับ
คือถ้ามึงบอกว่าเหเหตุการณ์อย่างเงี้ย ผมซื้อเรื่องได้ได้เหรอพี่ได้ แต่มึงต้องมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ให้คล้ายอย่างนี้ด้วยนะ ทุกอย่างต้องเหมือนกันนะกูใช้เล่น
พี่ครับแต่ตอนนี้ผมคุยผมคุยกันตรงไอ้หน้าตู้นะพี่เขาเป็นคนเดินเข้ามาเองหรือเปล่าอ่ะ
นี่กูบอกไง ตรงหน้าตู้อ่ะไม่ติดฟังกูนะกูดูสี่รอบไม่ติดหน้าตู้
ผมก็อยู่แถวนั้นนะผมไม่ได้เดินไปไหนนะ
มึงกระโดด มึงมึงมึงจะดูไหมมึงจะดูระยะที่มึงระหว่างที่มึงตะโกนมากับระยะที่เขายืนไหมว่ามันห่างกันแค่ไหน
ทางไหนดีทางไหนดีทางไหนรอด
ชาติ ชาตินี้กูไม่เคยแดกข้าว
นะกูยืนตรงนี้นะ แต่มึงอยู่หลังนู่นอ่ะ หลังโต๊ะข้าวตรงนู้นอ่ะไอ้หลังหลังไอ้ม้ายาตรงนู้นอ่ะ แล้วมึงก็แล้ว
เตรียมเพื่อนรอเลยเหี้ย
มึงคิดว่ายังไงวะ
มึงรู้ป่ะทำไม
มึงคิดว่ากูเดินไปหามึงฟังเองปะมันไม่ใช่นะกูยืนของกูเฉยๆนะแต่มึงตะโกนเข้ามาให้กูได้ยินนะ
อันนี้คือคือคือความผิดผมใช่ไหมน่ะ
เอา
ที่ผมอยากกินเหล้าแล้วผมแบบอย่างเงี้ยใช่ไหม
สั้นๆง่ายๆครับคำว่าเจตนานะ
มาเวน้อยใจว่ะ
ดูออกครับ
ใช่ครับ
วิโจเขามีล่าไหมครับ
ไอ้มึงว่ามึงเหตุผลของมึงมึงว่ามากูอยากฟังเอ้ยกูให้มึงเถียงเต็มที่เลยว่าเหตุผลในการตะโกนที่มึงต้องตะโกนระยะนั้นอ่ะเพราะอะไร
อันนี้จากที่ฟังดูเขาบอกเขาดีใจไหมครับพี่ก๊อฟเหตุผลไม่มี
ก็เหตุผลมันไม่ขึ้นไงเอาเหตุผลที่มันฟังดีกว่านี้
ก็อันนี้คือเหตุผลหลักที่เขาพูดเนี่ยครับ ถ้าให้หาดีกว่านี้ก็เหมือนแถแล้วหรือเปล่าครับ ถูกไหมครับให้หาให้ฟังขึ้นก็แถหรือเปล่าอันนี้ก็คือเหตุผลที่เขาบอกตั้งแต่แรกเลยว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นก็เขาบอกเขาดีใจครับ ก็ไม่มีเหตุผลอื่น จะไปให้เขาหาเหตุผลอื่นทำไม
เออแล้วผมถามหน่อยได้ไหมครับแล้วลาบมันแล้วคือลาบเนี่ยมันเกี่ยวอะไรครับคือมัน สะเทือนเหรอครับหรือว่ามันโดนตรงไหนครับ
นะจะให้
มันไม่ได้สะเทือนหรอครับ
จะให้เรารับแบบว่าพวกผมลาบเนี่ยแนวนั้น
เราอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
พี่ยาเขาจะไปแนวนั้นให้ได้
เราเรื่องอะไรครับในเมื่อผมก็ไม่
ไปรู้คุณไหมครับผมไม่ใช่คุณผมจะรู้ไงคุณจะ
ก็เนี่ยแหละนี่แหละเหตุผลที่กูคาใจเหมือนกันเว้ยว่าถ้ามึงไม่ได้อยากมีเรื่องแล้วทำไมมึงถึงตะโกนขนาดนั้น
คุณจะทำตัวอย่างนี้ทำไมครับ
กูอยากรู้จริงอันนี้อยากรู้เหมือนกันถ้าถ้ามึงในเมื่อมึงบอกว่ามึงไม่ได้มีเจตนาแซะไม่มีนี่ พี่ขอพูดก่อนเลยก่อนที่พูดต่อนะกูขอพูดอย่างหนึ่งเว้ย แม่งแมนแมนเลยไอ้เหี้ยแถมาดูออกกูไม่เด็กไม่ได้หัดเล่น
เออจริงอันเนี้ยไม่ต้องฟ้องแล้วมันไม่ถูกใจเว้ย
คือคือตรงเนี้ยกูพูดตรงว่าถ้ามึงบอกว่ามึงตะโกนเพราะว่ามึงอร่อยกับการกินข้าว แล้วแต่มึงแต่กูว่าตัวมึงเองรู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่ทำคืออะไรแล้วมึงมามาบอกว่าพี่ไอ้แค่แค่เรื่องกินข้าวพี่ปล่อยมี story ได้ไงกูเลยบอกว่ามึงจะ story ดำเนินกับใครก็ได้เหตุการณ์ลักษณะเนี้ยเหมือนกันหมดกูให้เล่นหมดเพราะเรามีการเตือนแล้วเรารู้อยู่แก่ใจว่าเหตุการณ์เนี้ยคนจะเลี่ยงมันเป็นยังไงคนที่จะแซะมันเป็นยังไงมันดูออกเว้ย มันไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยกูยืนอยู่เฉยๆและไอ้เหี้ย LK เดินเข้ามาใกล้ๆกูมาฟังเรื่องที่กูคุยกับไอ้เหี้ยดำส่วนตัวมาฟังแล้วก็มาด่าแล้วก็มาซื้อเรื่องไม่ใช่เว้ยนี่คือสิ่งที่มึงแกว่งตีนไปโดนเองนะอันเนี้ยมึงอยู่เฉยๆมึงไม่กด shouting มึงไม่ตะโกนว่าหิวลาบมันมีเรื่องวะ สมมติมึงแดกข้าวเสร็จมึงบอกเอ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ลูน่าแล้วก็เดินออกเฮ้ยขอบคุณมากลูน่าอร่อยดีแล้วก็เดินออกไปเลยคิดว่าจะมีเรื่องปะ สามนาที
ผมชอบพูดแบบ กวนตีนคนในแก๊งอยู่แล้วไง
แต่มัน
ไม่คิดว่า
แต่คนคนแต่คนที่คนที่สามเขาได้ยินไงคนที่คนที่สามเขาได้ยินไง
กวนตีนคนคนแถวนั้นเลยครับ
เรื่อง
น้องเองเองไม่น้องเองได้ยินป่าวว่าสภาเขาไม่ได้โง่อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ผมคุยกับสภาแล้วพี่เกี่ยวอะไรเนี่ย
โอเคครับเอาเดี๋ยวก่อน
อันนี้อันนี้อันนี้ผมอธิบายฟังแล้วกันนะครับคืออย่างแรกเลยน้องมีเจตนาที่จะกวนตีนอยู่แล้วถ้าพูดพูดเอาตรงๆคนดูเขาก็รู้ครับใครดูเขาก็รู้ครับ
พี่ครับแล้วพี่รู้ได้ไงว่าผมกวนตีนพี่ครับ
แล้วจะพูดทำไมครับถ้าจะไม่ได้กวนตีนอ่ะ
เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรพี่ครับลาบเนี่ย
โอ้มันเกี่ยวแล้วครับใครฟังเขาก็รู้ครับน้องถ้าอยากจะกวนมากๆจะจะหนีทำไมครับเล่นซะสิเป็นไรอ่ะ
ไม่พี่แล้วมันเข้าส่วนไหนของพี่ครับเรื่องลาบเนี่ยผมงงมาก
ไม่ได้เข้าส่วนไหน
เลยครับพี่ก๊อฟ
ก็เห็นก็เห็นกวนไงก็ชอบ
น่าจะรู้เจตนาอยู่นี่ตอนตอน
แค่แค่คำพูดกันแค่แค่น้องพูดสวนมาเนี่ยพี่ก็รู้แล้วน้องก็ตั้งใจจะกวนตีนก็แค่นั้นเองก็เล่นกันไปสิครับ ถ้าไม่ชอบขี้หน้าอยู่แล้วก็เล่นกันไปดิ
เอาสภาตัดเลยก็ได้
จะมานั่งหนีทำไมอ่ะ
จัดไป
ผมหนีแหละพี่
ก็เนี่ยพยายามจะหนีอยู่เนี่ย
คือผมก็บอกว่าผมก็ไม่ได้พร้อมผมพูดแล้ว
ไม่พร้อมแล้วทำทำไมอะครับ
ผมทำอะไรครับพี่ผมพูดลาบแล้วมันเข้าอะไรพี่นะอะพี่เกี่ยวอะไรกับลาบ
ไม่ใช่ว่าเข้าอะไรหรอกครับคือน้องตั้งใจกวนตีนครับน้อง ใครใครเขาก็รู้ครับ
อ่ะเอาอย่างนี้สรุปง่ายๆอันสั้น ถ้ามึงบอกว่ามึงไม่ตั้งใจเปิดกระโปรงตะโกนแล้วก็ตามทีเนี่ยแหละบทเรียนราคาแพงดังนั้นรอบหน้ากรุณาปรับ
รอบหน้าก็คุยกันเองครับแบบ
ปรับปากให้ไม่ไม่ไม่ต้องเออปรับปากไม่ต้องกดตะโกนอ่ะเอาแค่กระซิบกับเพื่อนก็พอ อันนี้แหละผลตามมาเพราะว่าของเขาเองที่เขาหลุดพูดให้บุคคลที่สามได้ยินกูก็เอาเหมือนกัน ไม่ว่าเรื่องอะไรกูเอาหมดเหมือนกัน
ใช่
ใครกูเอาหมดบุคคลที่สามได้ยิน
ใช่เช็ดเสร็จแล้วด้วย
เพราะพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้มาบอกมึงเพราะว่ากูไม่ได้ลองนะมัน shouting จริง ถ้ามันเป็น normal หรือ whisper กูก็ไม่ให้แล้ว
เออแล้วผมขอถามหน่อยได้ไหม
ถามได้หมด
แต่ผมงงอย่างเดียวเลยอะไอ้ลาบของผมเนี่ยมันไปโดนอะไรเขาอะผม
คือจะเอาให้ได้ให้คนให้คนเขาดิ้นเหรอ
ไม่เอาคือ
แบบ
ไม่ไม่เงียบเงียบ
เป็นลาบนะอย่างเงี้ยเหรอ
เงียบเงียบ
ให้พี่ดิ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่เงียบเงียบ
ไอ้เหี้ย
คือไอ้คำว่าลาบอะจริงอยู่นะเว้ยว่ามันทำแบบปกติเป็นเป็นมันเป็นข้าวในเมือง
ไอ้เหี้ยมันจะเอาให้ได้เลย
พฤติกรรมในการใช้คำ
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ ถ้ามึงบอกว่าคำนี้เป็นคำปกตินะมึงไปเดินในเลเบลให้ถ่ายไหมกูดูสักสองช็อตหน่อยเดี๋ยวว่าคนเขาพูดอย่างนี้จริงเหรอมันไม่มีมันพฤติกรรมคนคนแซะเว้ยถ้ามึงไม่ต้องโลกสวยมึงไปถามคนในแก๊งมึงอะว่าถ้าเป็นมึงได้ยินมั่งมึงรู้สึกไงแค่นั้นอะถ้าใครบอกว่ารู้สึกปกติเอามาคุยกูด้วย มีใครปกติหรอก
มันอาจจะเป็นที่เมนูข้าวผมด้วยแหละ
เมนู
ไม่โดนใจ
เย็ด
ไม่ใช่หรอครับ
ตัดพอ
ครับน้องไม่ได้เป็นที่
ตัด
คือมันเป็นที่มันเป็นที่วงตะโกนมึงอะถ้ามึง
เมนูข้าวไอ้เหี้ย
ปัญหาเลย
ทำน้องครับไม่ใช่เมนูครับน้องอย่าเพิ่งหลงประเด็นครับ
เมนูข้าว
พี่แล้วถ้าผมพูดเป็นข้าวผัดอะพี่มันก็ควรจะไม่เกิดเรื่องหรอกพี่
ได้หมดเอาเอางี้เอางี้มึงไม่ต้อง
มันอยู่ที่พฤติกรรมการใช้คำของ
มึงไม่ต้องมายืนแซะกันตรงนี้เอาแบบนี้ง่ายๆครับตอนนี้มึงคุยกันเลยมึงจะแบบไหนแค่นั้นถ้าในเมื่อพี่ฟังพี่มองแล้วไง
เล่นครับเล่นครับ LK เล่นครับอ่ะผมบอกเลยกันว่า LK เล่นครับ
อันนี้คือรอผมตอบแล้วพี่
วันไหนคะ
วันนี้เลยครับวันนี้
วันนี้เลย
พี่ก๊อฟเรื่องของผมมาเล่นได้ปะ
ไม่ได้ของมึงไม่ได้
โอเคโอเคไม่ผมอยากเล่นสักร้อยใบไง
คือของคือของมึงนี่คือไอเหตุการณ์ที่เขาไปยืนอยู่บนตู้ตู้น้ำปะ
รออะไรอ่ะ
ไม่อันนี้อันนี้ในในสภาไม่ได้มีข้อบังคับว่าเขาไม่สามารถยืนได้
โอเค
อันนี้ปกติไม่โดนอะไร
ได้พี่
ไอ้เหี้ยแล้วตัวนี้วงใหญ่ด้วยอารมณ์อเล็กบิ๊กจงบิ๊กโจ๊กที่มันเด็กฟังอยู่ด้วยไอ้เหี้ย มันผิด
เล่นครับ
มันผิดที่เมนูเมนูผมเอง
เหตุเกิดวันนี้เนาะเรื่องวันนี้เลย
ไอ้ดำโดนพี่กอล์ฟใส่ร้องไห้แล้ว
พี่กอล์ฟครับนี่รออะไรครับ
น่าจะช็อกอยู่ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกลูน่าลูน่าบอกเนี่ยว่าจะเผื่อจะต่อรองกันไงกูฟังเผื่อต่อรองกันอยู่
ลองลองพูดมาครับโอเคครับ
นัดวันได้ไหมครับ
ถ้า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 ขอเลื่อนได้ไหมครับ เอาเป็นแบบนัดวันตีอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับบ๊อบ
พี่ก็เอ่อฝั่ง LK อันนี้จ่ายจบยังคะพอดีว่าทางแก๊งยังไม่พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมเพราะอะไรครับ
คนลาไป
คนลาไปเที่ยวค่ะ ไปไปไปกันเยอะเลย
กี่คนครับกี่คนครับ
สามสามคนหรือห้า
ให้บ๊อบ
ประมาณห้าคนครับ
ได้หมด
ห้าคนมันยังไม่ไม่ยังไม่เกินไอโคไอโควต้าที่ต้องเข้าเมืองให้ครบตามจำนวนคนหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่อยากให้เพื่อนเล่นด้วย
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้ลีน่าเลยครับเอาเรื่องนี้ก่อน
เอา
เลื่อนเลื่อนเลื่อนวันให้
เอาเฮีย
ครับเฮีย
เอาเฮียหวังมาคุยหน่อยเอาเฮียหวังมาคุยหน่อยเอกเอกเจรจา
ที่จ่ายจบอ่ะพี่ก๊อฟเพราะว่าเพื่อนไม่อยู่ก็อยากให้เพื่อนเล่นด้วย
เอาเฮียหวังมาคุยหน่อย
ผมไม่รับครับ
หรือหรือ
ร้อย
เป็นจ่ายจบ
จ่ายจบสามร้อยเอ็ม
เล่นเลยครับพี่ก๊อฟอ่ะผมฟันตามนี้นะครับของ LK เล่นเลย
เฮียนายพูดอะไรปัญญาอ่อนออกไปอีกเยอะ
ทำไมโนน่าตัดเออเลยปะ
เยสพูดประชดอีกแล้วมึงกูเขกกับบานแม่งหรอก ติดพูดประชดนะเว้ยแก๊งเนี้ยน่ะเว้ยติดพูดประชดติดพูดกระแดะกู
อ่ะเป็นไงครับ
แม่งเลยไอ้เฮีย
ได้ไหมฝั่ง LMK มีอะไรต่อรองไหมครับ
จะจ่ายจบจะจ่ายเท่าไหร่เหรอครับ อยากอยากรู้ครับจะจ่ายจบจ่ายเท่าไหร่ครับ
เผื่อได้เงินฟรีแล้วหาเรื่องใหม่ต่อไอ้หวานจีเนี่ย
จบ สิบเอ็ม ค่ะ
อ๋อเล่นดีกว่าครับพี่ก๊อฟเอาตามนี้แหละครับผมเล่นครับ
ถ้าในกรณีเล่นครับตกลงไม่ได้สภาจะตัดไปเป็นสองทุ่มยี่สิบครับวันนี้ก่อนสามทุ่มจะต้อง on ครบ on อย่างน้อยห้าชั่วโมงแล้วก็หนึ่ง fight อยู่ในเงื่อนไข หกสิบเปอร์เซ็นต์จากรายชื่อ
ประกาศเลยครับพี่ก๊อฟตามนั้นเลยครับ
เอาแล้วขั้นต่ำครับขั้นต่ำหมดละตัดต่ำหมด
ขั้นต่ำหมดเลยครับ ไม่ไม่ปลด limit ไม่อะไรทั้งนั้นเอาตามกฎสภาเลยครับ
คุณดูรู้ป่ะอ่ะผมขอพูดดักเลยนะ
โอเคแล้ว
ผมขอพูด
นะครับ
ก็ในกรณีคนเอาไม่ครบก็จะปรับตามนั้นนะครับ
ครับ
ผมขอพูดดักนะ
คือสมมุติว่าเราขาดห้าคนมันต้อง on สิบแปดเราก็โดน ห้าเอ็ม วันนั้น ถ้าเราขาดสิบคนก็ สิบเอ็ม วันนั้น
เดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวตัวที่มีมีปัญหากับลาบ
ไฟก็ต่างหากครับไม่เกี่ยวกัน
ไม่มีไฟสามทุ่มเดี๋ยวมีอันนี้ใช่ไหมครับ
สองอย่างที่โดนคือปรับกับไอ้นี่
ไอ้ตัวที่มีปัญหากับลาบอ่ะกูขอพูดดักมึงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งจะบอกว่าแก๊งเหี้ยโอเคมันเป็นเหี้ยอะไรกับลาบแบบวะไอ้เหี้ยมันเหมือนลาบแบบวะมันจะพูดแบบด่าให้ด่าเราประมาณนี้ไปรับหลังอ่ะมึงรอดูเลย
ที่หนึ่งในใจน้อง
เผลอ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 ไอ้เหี้ยด่าหน้าด้วยรอดูเลยหน้ามันลาบแบบว่าไอ้เหี้ยมันเลยลาบไปแต่เดี๋ยวรอดูเลยรอดูเลยมาแนวนี้มึงรอดูเลยกูพูดดักแม่งเลยไอ้เหี้ย
เอาเลยแฟน
แข่งอ่ะแข่งแมตช์ละสิบนาทีสองแมตช์
โอ้ชิวๆเลยพี่ทันทัน
แก๊งแม่งอะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลพี่บ๊อบพี่บ๊อบฮัลโหลพี่บ๊อบ
ว่าไงว่าไง
ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะ
อะไรนะ
แต่ผมมี
คนคนในแก๊ง
สู้ๆนะ มีอะไรบอกหนูนะ
โอเคครับ